ถ้าเด็กๆอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตให้ใช้กฎสามข้อนี้ สวัสดีครับครูหมิงครับ วันนี้ครูหมิงพามาเที่ยวนะครับ ชมวิวสวยๆซะด้วย ตอนนี้เราอยู่บริเวณ lake ของลาคูน่านะครับ แต่ก็คิดถึงเด็กๆ แล้วก็เพื่อนๆไม่ได้ ก็เลยว่าขอแชร์คลิปที่จะทำให้เด็กๆประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ซึ่งกฎทั้งสามข้อนี้เป็นกฎขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ว่าด้วยข้อที่หนึ่งคือกฎของการตั้งจิต การตั้งจิตนั่นหมายถึงการตั้งจิตอันเป็นสมาธิ การตั้งจิตอันเกิดการโฟกัสนะครับ ไม่ว่าเราต้องการทำสิ่งใด ถ้าจิตของเราเป็นสมาธิ หรือจิตของเราโฟกัสไปถึงสิ่งสิ่งนั้นอย่างแน่วแน่อย่างมั่นคง เชื่อได้เหลือเหลือเกินว่าเราจะประสบความสำเร็จต่อสิ่งสิ่งนั้น นะครับ และสองถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ให้เราใช้กฎของแรงดึงดูดกฎของแรงดึงดูดนั้นเป็นกฎตายตัวทำธรรมชาติ เหมือนกับเรายืนอยู่บนตึกกระโดดลงมา แน่นอนว่าคนทุกคนไม่สามารถฝ่าฝืนกฎนี้ได้ คือคุณจะตกลงมาไม่มีใครลอยขึ้นไปบนตึก ถูกไหมครับ และกฎของแรงดึงดูดคือกฎของการกระทำถ้าเราทำดี เราคิดดี เชื่อได้เหลือเกินว่าเราจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ เพื่อนฝูงที่ดีๆ ความสำเร็จที่ดีๆ คำชื่นชมที่ดีๆ เข้ามาหาชีวิตของเรา และสามกฎของความเชื่อ ถ้าเราเชื่อมั่นสิ่งใดว่าเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆ เราก็จะได้มัน อย่างเช่นว่าเราเชื่อว่าเราอยากที่จะสอบได้เกรดสี่สอบได้ที่หนึ่งของห้องเอนทานติด นะครับ ให้เชื่อได้เลยว่า เราจะสามารถทำได้ และเราต้องเชื่อ เชื่อเขาเรียกเชื่ออย่างสุดหัวใจ เชื่ออย่างบริสุทธิ์ว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ กฎทั้งสองข้อนี้หมุนเวียน กันอยู่ในการกระทำนะครับ และผมครูหมิงขอแถมกฎอีกข้อหนึ่งนั่นคือกฎของการกระทำเพราะไม่มีความสำเร็จใดบนโลกใบนี้ ที่เราจะได้มาโดยการที่ไม่ได้ลงมือกระทำ ทุกคนว่าจริงไหมครับ ถ้าเราได้แต่นั่งเฝ้าฝันว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะเป็นที่หนึ่ง เราอยากจะมีเงินสิบล้านร้อยล้าน แต่เรานั่งอยู่กับบ้านเฉยๆ เราไม่ได้ออกไปทำหรือเราไม่ได้อ่านหนังสือ เราไม่ได้ลงมือกระทำสิ่งใดที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเลย แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เป็นจริง ทั้งต่อให้คุณตั้งจิตให้แน่วแน่ให้เกิดการโฟกัส คุณทำดี คุณอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณไม่ลงมือกระทำอย่างสม่ำเสมอ นั่นหมายถึงว่าเราไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเลยนะครับ วันนี้คุณครูหมีขออวยพรให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต และ ทุกคนที่ฟังคลิปนี้ประสบความสำเร็จในชีวิต ครูหมิงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ